อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องแบบสรรพนามแบบยังไงคุณผมหรือว่ากูมึงโอ้โหงั้นเอางี้ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ยังไงก็ได้ ไปอ่ะเดี๋ยวชิมเลยแล้วครับ
ได้ชิมครับคุณโจ้ ไม่
แต่คืนนี้น่าจะตีสามถ้ากูแดกแดกอันนี้หมดน่าจะตีสามแหละโควิด สิบเก้า ครับ หลาย ๆ อาชีพต้องปรับตัวครับ เช่นเดียวกับเพื่อนผมคนนี้ครับ ที่ผมกำลังจะพาไปหาเขาครับ เขาได้กำเนิดแบรนด์กาแฟมาแบรนด์หนึ่งนะครับ คือกตัญญูโคบิลนะครับ ผมจะพาไปพบกับเขาข้างในครับ เขารอผมอยู่แล้ว ไปดูกิจการเขากันดีกว่าครับ ข้างในนะครับ ไปเลย
อันนี้มันคือไมค์มันเข้าอยู่แล้วใช่ไหม
เข้าเข้าเข้า
อ่ะได้ผมตามคุณโจ้เลยคุณโจ้
อ่ะคุณกตัญญูคุณเป็นไงมาไงครับทำไมคุณถึงมาเริ่มกิจการกตัญญู
กตัญญู
คอฟฟี่ของคุณ
คอฟฟี่คือ มันเริ่มจากว่าตอนช่วงที่มันมีสถานการณ์โควิดแหละก็
อ่า โควิด
ก็เราก็ฟังพอดแคสต์เยอะอะ
อืม
คือคืออย่างนี้โจ้คือผมอะเอ่อทำบริษัทเอเจนซี่
ก็คือ อ่า
ทำแบบโฆษณาทำคอนเทนต์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือสำหรับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือคุณกตัญญูสว่างศรีเนี่ยเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักพูดด้วย
ช่วง ได้ ก็ไม่ถึงก็ไม่ถึงขั้นอินฟลูเอนเซอร์แต่ก็ทำ stand-up comedy แล้วก็ทำบริษัทของตัวเองเป็นเอเจนซี่แล้วทีเนี้ยช่วงโควิดเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ปรับตัวให้ลองทำอะไรใหม่ๆก็เป็นคนคอยตามง่ายฟังพอดแคสต์เยอะเออเอาวะก็เลยโยนโยนไอเดียกับที่บริษัทดูว่าเราทำอะไรได้บ้างแต่จริงๆอ่ะก็จะทำหน้ากากบ้างจะทำนู่นทำนี่จะทำข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะแต่ว่าโหแม่งคิดดูแม่งป่านนี้คงหุงข้าวอยู่อะอะไรเงี้ย
อ่า stand-up comedy อือฮึ อืม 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 ยาก
เราไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็เลยพัก
อืม
ตอนแรกจริงๆอ่ะข้าวแกงกะหรี่เนี่ยให้น้องในออฟฟิศออกแบบโลโก้แล้วนะแต่ว่าไม่
อืม
work ว่ะ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งก็เราไปถ่ายรายการกันที่บ้านไปทำรายการให้ไทย พี บีเอส
อ่ะก็คุณเห็นคุณไปออกไทยพีบีเอสด้วยอ่ะใช่
ชื่อรายการซี ยู at Home เป็นเป็นเนี่ยเราผลิตเองเราผลิตเอง
อ่ะ
ก็ชงกาแฟ drip กาแฟให้ให้พนักงานกินจะเป็นนิสัยอยู่แล้วปกติทำบ่อยแล้ววันนั้นเนี่ยก็
อืม อืม
ชงชงกาแฟอยู่แล้วก็เฮ้ยขายกาแฟดีวะชอบทำกาแฟก็ขายกาแฟดีวะ
อืมอืม
นั่นแหละจับพลัดจับผลูมันก็ตัดภาพมาก็เลยเป็นแบบนี้เลย
อืม
อ่ะ
แล้วจุดเด่นของกาแฟของคุณกตัญญูเนี่ยเป็นไง
คือผมว่าจุดเด่นของ <coughs> กาแฟเนี่ยมันเราโชคดีเราได้ได้เมล็ดมาจากอาคาอามาเป็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอยู่ที่เชียงใหม่เราสนิทกับเจ้าของเขาคุณรุลีเดี๋ยวแป๊บนึงนะนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> แล้ว
อ่ะอาคาเอามานี่คืออะไรอ่ะ
อาคาอามาเป็นแบรนด์กาแฟที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้คุณสั่งอะไรให้ผมทานนะวันนี้
อันนี้เป็นเมนู signature ของร้านชื่อว่ากตัญญูเอสเย็น
อ่ะ
นี
กตัญญูเอส
่ เอสเย็นเอสเย็นก็
เย็น คือใครมาต้องสั่งอันนี้ถือว่าเป็น signature เลย
เออถ้าใครถามอะผมก็จะบอกให้ซื้ออันนี้ให้ลองอันนี้
เอาเหรอโอเค
ให้ลองชิมอันนี้ดูเออเออตัดตัดภาพไปความความเด่นของเราคือเราได้เมล็ดกาแฟที่ที่เป็นเมล็ดกาแฟไทย
อ่ะ
ของคนไทยอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติเข้มข้น
อืม
อร่อยหลายๆคนที่กินกาแฟเริ่มต้นจาก cold brew เนาะก็จะบอกว่าเออมันมันเข้มมันหอม
โคบรูอ่ะ
มันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ part ของตัวกาแฟ แต่ว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งคือด้วยสีสันของวิธีการเอ่อทำตลาดของเราอะไรเงี้ยละมั้งก็ก็มันดีมั้งอะไรประมาณนี้
อืม คือตอนแรกกะว่าทำเอามันหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ทำเอาสนุก
ทุกอย่างในชีวิตเราอะที่จริงจังขึ้นมาเริ่มจากเอามันทั้งนั้น
หรือหรือว่าหรือว่ามันเกิดจากวิกฤตว่าคุณเป็น ซี อี โอ แล้วคุณต้องดูแลลูกน้องด้วยมันเลยต้องมาทำนี้
ไม่ถึงขั้นบริษัทไม่ถึงขั้นวิกฤตอะไรใช่ใช่แต่ถือเป็นจังหวะและโอกาสที่เราอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูอะไรเงี้ยอืม
ไม่ไม่ถึงขั้นวิกฤตนะ อ่ะโอเคกตัญญูเอสเย็น
ชิมเลยฮะ
ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องคนก่อนคุณต้องคนก่อนเขาให้ช้อน
อัน เชียอีก
ไม่เป็นไรปั๊บโอเค
อ่ะเดี๋ยวชิมเลยแล้วครับ
ได้ชิมครับคุณโจ้
ดีคือไม่ขมไปคือมันมีรสชาติของนม
อืม อืม
แล้วก็เม็ดกาแฟไม่เปรี้ยว
อืม อ่า
โอเคแล้วก็ไม่ขมไป
อ่า
ถือว่าดี
มันจะมีน้ำตาลไม่ไหม้
แต่คืนนี้น่าจะตีสามถ้ากูแดกแดกอันนี้น่าจะตีสามแหละ
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าไอเดียของกตัญญูเอสเย็นเนี่ยมันมาจากว่าเอ่อเวลาเราไปกินกาแฟแบบรสรถชงอะ
อ่ะ อ่ะกาแฟรสเข็น
รถเข็นที่เขาชงอะเออมันจะมีแบบเมนูประเภทที่แบบเอสเย็นเอสเปรสโซ่เย็นที่แบบ
อ่ะ
จริงๆมันคือถ้าว่ากันตามจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่เอ่อก็ประหลาดนิดนึงเพราะว่าเอสเปรสโซ่จริงๆมันคือกาแฟช็อตใช่ไหมแต่พอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นของคนไทยเนี่ยมันกลายเป็นกาแฟที่ใส่นมข้นเข้าไปด้วย
อืม ใช่มันเลยหวาน
เรา ใช่มันก็เลยมีความหวานมีความมันแล้วก็ให้ความรู้สึกเข้มอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีกำเอ่อมีสูตรอะไรเงี้ยนิดหน่อยก็มีการมีเอ่อวิธีการ burn
อืม
ทำให้มันมีความหอมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เข้มข้น
มองธุรกิจนี้ยังไงตอนนี้
คือจริงๆเราอ่ะก็รู้สึกว่าพอเราทำมาได้ประมาณเดือนกว่าเนี่ยเราเห็นโอกาสนะเรารู้สึกว่าเอ่อแบรนด์กาแฟของไทยเนี่ยเท่ๆเยอะนะหมายถึงว่าแบรนด์ที่ดีไซน์ดีมีเขาเรียกว่าไงอ่ะมี look and feel ที่น่าซื้อน่าสัมผัสอะไรเงี้ยมี story ที่น่าสนใจเยอะแต่เรามองว่ามันมีช่องช่องหนึ่งอยู่ก็คือแบรนด์เหล่านี้เขาจะเป็นแบบ
อืม
special specialty อะแบบ
อืม
เฉพาะเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมีกลุ่มคนที่สนใจกลุ่มนี้อยู่เออแต่ว่าพอมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราก็จะมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ทั่วๆไปเลย
อืม อืม
ใครซื้อหาอะไรได้ก็ก็จะเข้าไปซื้อแบบมีตามปั๊มน้ำมันคือถ้าพูดง่ายๆเราก็จะมี Amazon มี True Coffee มีแบรนด์ที่เป็น chain กาแฟอะไรแบบนั้นอยู่เนาะมันมีสองช่องเนี่ยคือ mass มาก
อืม
กับอินดี้มาก
อืม
มันไม่มีตรงกลาง
อ๋อคุณคือคุณจะเข้ามาช่องกลางเนี่ย
เรามองว่าหมายถึงว่าโอกาสที่เรามองอ่ะเราเรามองว่าเราอยากเป็นแบรนด์ที่ดูดีแหละมีดีไซน์แต่ว่าก็เข้าถึงคนทั่วไป
อืม อืม
กินง่ายๆ หาซื้อได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆ
Okay.
อันนี้เป็นไอเดียแหละโจ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีช่องทางการขายเยอะขนาดนั้นเรามีเฉพาะออนไลน์กับกับคาเฟ่ที่เราเพิ่งเปิด
อืม อืม ก็คือก่อนหน้าก่อนก่อนหน้าที่คุณจะมีคาเฟ่เนี่ยคือวันวันวันที่บันทึกบันทึกบันทึกวิดีโอนี้ก็คือ
เล็กๆอืม นี่ขายวันที่สอง
วันที่สอง
ขายวันที่สอง
อ่าก็คือเพิ่งเปิดเมื่อวาน
ผมผมเล่าอย่างนี้ก่อนละกัน คือจริงๆ คาเฟ่เราอ่ะ ต้องบอกว่าพื้นที่ของเราอ่ะมีแค่เฉพาะบาร์ตรงนั้น
อ่า
คือที่เนี่ยเป็นเอ่อออฟฟิศที่ space ที่ชื่อว่า Safe Box
อ่ะเสร็จบล็อก
Safe Box เนี่ยก็คือเอ่อเจ้าของเนี่ยใจดีกับเรามาก คือเราอ่ะใช้ออฟฟิศดัดแปลงเพื่อผลิตเอ่อกตัญญู Cold Brew ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นใช่ป่ะ
อือฮึ
ก็โทรขอเขาเอ่อเหมือนแบบปรับโครงสร้างของบริตัวตึกเนี่ยเพื่อให้ผลิตกาแฟได้เพิ่มมากขึ้น ทีเนี้ยเจ้าของตึกเนี่ยก็เลยบอกว่า เฮ้ย you ทำกาแฟเหรอ พี่มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ มาลองดูไหมอะไรเงี้ย ก็เราก็เลยมาลองดู
อืม
แล้วก็ทุกอย่างก็เกิดขึ้นภายในไม่ถึงเดือน ก็คือ set up กันเสร็จเรียบร้อย
Okay.
ก็เลยได้เป็นกตัญญูแหละ เราตั้งชื่อว่าเป็นคาเฟ่ของการทดลองของเรา
คือคือคือตอนแรกเริ่มแรกคือ you you จะขายออนไลน์ก่อน
อืม
หรือว่า you ตั้งใจขายออนไลน์หรือว่าต้องตั้งใจที่จะมีหน้าร้าน
ขายเลย ตั้งใจตั้งใจขายออนไลน์ตั้งใจขายออนไลน์ แต่ว่าหน้าร้านเนี่ย ไอเดียของมันก็คือเราได้ทดลองกาแฟสูตรใหม่ๆ
อืม
เราได้มีที่ที่แบบ
ได้แลกเปลี่ยน
ใช่มีประสบการณ์ของลูกค้าใช่
กับกับคนกินอ่ะ
แล้วเราก็พยายามที่จะมีคอนเซปต์ว่าเป็น new normal หน่อย เราก็พยายามมีเป็น delivery แล้วก็จำกัดคนเข้า แล้วพื้นที่
อืม
space ตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นพื้นที่แบบร้านกาแฟทั่วไปที่ใครจะเข้ามา open ก็ได้ เราต้องมีการจองก่อน แล้วก็มีจำกัดจำนวนคนที่จะเข้ามา
ใช่ใช่นี่ขนาดว่าเมื่อวานผมทักมาหามันนะ
อ่า
มันบอกว่าช่วยไปลงทะเบียนหน่อย ไปลงคิวหน่อยผมว่าเฮ้ยผม
<laughs> เออ
take away เนี่ยต้องลงคิวด้วยเหรอ
เออ
บอกอ่ะงั้น take away งั้นมา
ถ้า take take away เราก็จะมีหน้าต่างเป็นเป็นหน้าร้านแต่ว่าถ้าถ้าอยากเข้ามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวถ้าโจถ่ายบรรยากาศไปจะเห็นว่าบรรยากาศที่เนี่ยดีมาก
อ่ะ อ่ะเป็นช่อง อ่ะ อืม
แต่ว่าจำกัดคนเข้าเออ
อ่ะโอเค อันนี้เข้าใจเรื่อง new normal อันนี้เราเข้าใจอยู่ว่า อ่ะมันก็ต้อง
ใช่
Okay.
ใช่
social distance ด้วย
ใช่ ซึ่งเราก็เนี่ยเราก็เอาไว้ทดลองเมนูใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เราเราคนทำกาแฟก็อยากกินกาแฟในบรรยากาศดีๆเราก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม โอเค อ่ะ ฝากกับทางลูกเพจผมหน่อย
เอาได้
ว่า
ได้
จะมายังไง แล้วก็กาแฟคุณเป็นยังไงอะไรยังไง
ได้ โอเคได้ครับ ก็สำหรับเอ่อร้านกตัญญูแลบนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่ลึกลับนิดนึง อยู่แถวบรรทัดทองครับ จริงๆเนี่ยจะอยู่กับใกล้ๆกับร้านน้ำเต้าหู้เจวันเลยนะน่าจะเป็นหลายๆคนน่าจะรู้จักร้านน้ำเต้าหู้เจวัน
ก็คือ
แต่ว่าผมอธิบายอย่างนี้ มันจะอยู่บนถนนเอ่อ
ที่ลิซ่าเพิ่งมา
ใช่ที่ลิซ่าเพิ่งมา ผมหวังว่าลิซ่าจะมาที่นี่ช่วงนี้คงไม่มา ก็คือจะเป็นเอ่ออยู่ตรงข้ามอุทยานร้อยปีของจุฬา อยู่บนเส้นบรรทัดทองเนี่ยแหละครับ
อ่ะ
เลี้ยวเข้ามาไม่ยากหรอก สังเกตโรงเรียนประเสริฐธรรมวิทยา
อ่ะติดติดกับโรงเรียนประเสริฐธรรมเลย
ใช่แต่จริงๆ search กตัญญู Cold Brew ก็เจอครับ ถ้าจะซื้อเนี่ย ตอนนี้มีในตาม Delivery Platform ต่างๆนะไม่รู้ว่าลงเมื่อไหร่เออเดี๋ยวขึ้นให้
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นให้ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างหลัง อ่ะ
เออ จะเป็น Facebook จะเป็น ไลน์ แมน อะไรเงี้ย เราก็มีสั่งได้
อ่ะ
แล้วก็ถ้าจะมาที่นี่อ่ะ ต้องเข้ามาทาง Facebook แล้วก็แจ้งความจำนงว่าจะเข้ามากี่โมง เวลาไหนยังไง เพราะว่า
เพจเพจชื่ออะไรครับ
เพจชื่อกตัญญู Cold Brew ครับ
ก็คือเข้าไปเลยกตัญญูโคบิวแล้วก็ไป
ใช่เข้าไปที่กตัญญู Cold Brew
ไปล็อก ไป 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 ไป
แชท
ไป
message มาใช่
message inbox เข้าไป
inbox มาง่ายๆเลยว่าอยากเข้ามาเวลานี้อะไรเงี้ย เราให้ เอ่อเวลาจำกัดแล้วก็คนจำกัดในการเข้ามา แล้วก็กาแฟของเราเนี่ยจริงๆก็เป็นก็เป็นกาแฟที่เข้มข้น แล้วก็มี cold brew ที่สามารถเอาไปชงเองได้ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบชงสดๆแบบนี้เรามีเมนู signature ที่แบบสองเมนูแล้วกันที่ขายก็คืออันนี้คือกตัญญูเอสเย็นที่โจชิมไปก็จะ
อ่ะอันนี้รสชาติดีครับ อันนี้อันนี้ถือว่าโอเค
อ่าหอมหวานเข้มหน่อย ใช่แล้วก็มีอันนึงชื่อน่ารักมากชื่อว่ากตัญญูสุก็เป็นกาแฟที่ผสม
ส้มยูสุอ่ะ
ยูสุใช่ก็ชิมกันได้ครับลองกันได้ฮะเชียร์ว่าไปลองออนไลน์ก่อนไปลองชิม cold brew ก่อน
อ่ะสั่งได้ตามแอปพลิเคชันเดี๋ยวให้ตอนหลัง
แล้วก็ ถ้าชอบค่อย ตามมาที่กตัญญูแลบได้ครับ
ได้ครับ โอเค ถ้าใครหาไม่เจอก็
search ได้หรือว่าถามเข้ามาในทางเอ่อจริงๆเราเรามีทั้งเอ่อ
search ได้ inbox อืม
Facebook Instagram แล้วก็มีไลน์
อืม
แต่ว่าทั้งหมดอะใช้ชื่อกตัญญู Cold Brew
อ่ะ โอเค
ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่รบกวนละวันนี้
ผมไม่รบกวนเลยขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาเล่าเรื่องโจ
ก็ แวะเวียนกันมานะครับกตัญญูแลบนะครับนี่
ครับผมมาทดลองกันครับ สวัสดีครับ
กับเมนูเนี่ย อะไรนะกตัญญูเอเชียนนะครับ
กตัญญูเอสเย็น
สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Jojoe Style ด้วยนะครับ
เข้ามา
สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วครับ แวะเวียนกันมาหาเพื่อนๆผมเยอะๆนะครับ ช่วยกัน
<laughs> สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ และฝากไว้ด้วยครับ น้ำแร่สีมายานะครับ นี่ครับ เป็นน้ำแร่ไทยครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาติเขาแก้ว จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่ฮะ รสชาติก็ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ดีครับ คุณภาพเทียบเท่ากับน้ำแร่ แบรนด์เนม ต่างๆของ ต่างประเทศนะครับ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเร็วๆนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ